สนับสนุนโดย Young Solution
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ พันโล NoFat อี พี ที่ ยี่สิบแปด กับนุชชาพาลุย มารับหน้าที่เป็นพิธีกรหน้าใหม่ นะคะที่จะพาทุกคนไปสนุกนะคะ อีก สองร้อย กิโลที่เหลือ รับรองค่ะว่าทุกๆ อี พี ถัดไปสนุกแน่นอน เริ่มต้นจาก อี พี นี้ก่อนเลยเนาะ อี พี ที่ ยี่สิบแปด วันนี้นะคะ การันตีค่ะว่า guest ที่พี่พามานะคะ ในรายการพันโล NoFat อี พี นี้นะคะ ไม่ธรรมดาอดีตนะคะ เป็นเด็กอ้วนที่มีน้ำหนักร้อยโล แต่ปัจจุบันนะคะ เป็นนักเพาะกายระดับประเทศ อยากเห็นเขาแล้วใช่ไหมไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นุชสวัสดี
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อยากให้แมนนะคะ แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมหุ่นดีได้ขนาดนี้
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ชื่อแมนนะครับ ปัจจุบันก็เป็น personal trainer อยู่นะครับ ก็ nutrition coach ด้วย แล้วก็เป็นนักเพาะกายด้วยนะปัจจุบันครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ วันนี้นะคะ รู้จักแมนแล้วว่าแมนเป็นใครมาจากไหนนะคะ วันนี้ไม่ให้พาแมนมายืนเท่ๆหล่อๆเท่านั้นแน่นอน วันนี้ต้องให้แมนนะไม่ใช่แบบออกกำลังกายให้พี่นุชนิดนึงได้ไหม
โอเคพร้อมเหนื่อยใช่ไหมครับวันนี้
ขอเช็ดเหงื่อก่อนได้ไหม พร้อมค่ะไป
โอเค
ไปเราเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว พี่ก็พร้อมที่จะออกกำลังกายกับแมนนะคะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเลยแมน
โอเค
พี่มีข้อสงสัยและข้อแบบว่าแบบเออค้างคาใจหลายข้อมาก วันนี้อยากให้แมนช่วยไขข้อสงสัยและให้ความรู้พี่ด้วยเนาะอยากให้แมนแนะนำเลยว่าส่วนไหนบ้างเป็นส่วนที่พี่ต้องทำความเข้าใจเริ่มต้น
ได้เลยโอเค โอเคได้เลยครับพี่นุชก็อย่างที่พี่นุชบอกไปเนาะแน่นอนครับเรื่องกินเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่วันนี้เรามาอยู่ที่ยิม
ครับผม อืม ใช่
อ่าเราก็มาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการออกกำลังกายกันนะครับการออกกำลังกายผมเกริ่นเบื้องต้นก่อนนะครับจริงๆมันมีหลายรูปแบบนะนะผมแบ่งคร่าวๆเป็นสามรูปแบบแล้วกันก็คืออย่างแรกก็คือแอโรบิกแอโรบิกก็คือทำให้หัวใจ
อืม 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 ครับ
แข็งแรงอ่า
อืม
burn พลังงานนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับก็คือ strength training ทำให้ร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ flexibility ก็คือความยืดหยุ่น mobility ต่างๆเพื่อ support การใช้ชีวิตนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาเรามาออกในยิมเนี่ยเราก็จะออกแบบการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อก็คือ strength training นั่นเองนะครับ
อ่า โอเค ใช่ อืม
เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่นุชเล่นหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าตาม anatomy อะไรนะนะครับ ก็คือเอาง่าย ๆ นะครับ ก็คือ
อ่า
อกใช่ไหมผู้ชายนี่ต้องเล่นอกเยอะๆจะได้หนาๆใช่ไหมแล้วก็ไหล่
อ่ะโอ อ่า ถูกต้องละ ไหล่อ่า
ครับไล่ไปก็คือหลัง
อืมหลัง
อ่าแล้วก็คือขา
โอเค
นะครับ แล้วก็แขนหน้าแขนหลังแขนแล้วก็ท้องจริงๆ part มันมีประมาณเท่านี้เองครับ
แขน นะ โอเค
แต่ส่วนใหญ่ที่เวลาเริ่มเข้ายิมเนาะเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรดีนะครับผมก็แนะนำเลยว่าเราเล่นทุกส่วนไปเลยครับ
ค่ะ อืมจริง อ่า
อ่าก็คือเรียกว่าโปรแกรมที่เรียกว่า full body
เตรียมพร้อมมากเตรียมพร้อมลุยมากเลยวันนี้
ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน
ไปค่ะไปลุยกัน
ก่อนที่เราจะไปเล่นเนาะนะครับ แน่นอนเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ แล้วก็เขาเรียกว่า
อืม
warm ให้เครื่องเราร้อนก่อนนะครับ ก็คือการยืดนั่นเอง
อืม ได้ค่ะ
อ่าปกติเวลาพี่นุชยืดก็จะเห็นแบบว่าเราเรียกว่า stretching ในการยืด อันนั้นน่ะคือเขาเอาไว้ยืดหลังออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
แต่ก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยเราเรียกว่าการ warm up สอนท่า warm up ง่ายๆก่อนนะครับอันแรกก็คือเดี๋ยวเรา
โอเค
warm ไหล่ก่อน แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน
อ่ะพี่ต้องจับอย่างนี้เลยอ่ะโอเคโอเคโอเค
นะครับแล้วก็เวลา warm ก็คือการม้วนไหล่นะครับหัวไหล่ของเราไปด้านหลัง
ค่ะ อ่า
มือตึง
โอเค
อ่าอ่านี่ท่าแรกเอา warm หัวไหล่ก่อน
ได้นะคะ
นี่คือจอยหัวไหล่
ถูกไหมคะ
ถูกครับมือตึงไปแล้วก็ม้วนไป
ถูกไงมือตึงมือตึงไปแล้วก็ม้วนอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่อ่า
ไปอย่างนี้ถูกไหม
อ่ะออกมาก็คือหัวไหล่แล้วก็หลังอ่าอย่างนี้ก็คือยืดอย่างนี้
เออ ได้อ่าโอเค
อ่ายืดออกนี้เลย ยืดออกนี้อ่านะครับ
อือหือ
ถูกแล้วแล้วก็ยืดจับเข้ามาแคบอีกนิดนึงก็ได้นะครับ
ถูกแล้วถูกไหมคะ อาจจะแคบอีกนิดนึง
เพื่อให้เนี่ยไหล่แล้วก็หลังตรงนี้มันได้บีบ
อ่าบีบหลังเข้าไว้ถูกไหมคะอ่าโอเค
ยืดใช่ครับแล้วก็ดึงยืดออก
แล้วก็ยืนอย่างนี้
อ่าจังหวะดึงหายใจออก
หาจังหวะดึงหายใจออก
ใช่อ่า
อ่าถูกไหมคะหายใจเข้าอ่าโอเค
โอเคถือว่าร้อนแล้วอ่ะเราไปท่าต่อไปอ่า
เรียบร้อย
<laughs> อันนี้คือยืดยืดยืดขาแล้วกันอันนี้ถือว่าด้านบนเราโอเคแล้ว
<laughs> ยืดขา ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวยืดขาเดี๋ยววันนี้เราเล่นขาด้วยยืดขาก็คือง่ายๆเลย
ได้เลย
จอยก็คือข้อสะโพกตรงนี้เนาะ
สะโพกนี้
นะครับเราม้วนออกอย่างนี้ก่อนอ่ายืนตัวตรงนะครับอ่า
ถูกไหมคะอ่า
นั่นแหละพอมันร้อนๆใช่ใช่เราจะม้วนจอย
นี้ก็คือต้องตัวตรงด้วยยืดอกอย่างนี้ด้วยถูกไหมคะ โอเคหมุนหมุนจอยโอเค
ข้อสะโพกอย่างนี้แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเวลาเราวิ่งเนี่ยเราก็เวลาเรา
อือหือ
move เมื่อกี้ move ด้านข้างเลยใช่ไหมเรา move ด้านหน้า
ครับผม แล้วขาหน้าเราต้องยืนอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ปุ๊บ ยืนตัวตรงครับ
อ่ะยืนตัวตรง
เรา move แค่ข้างเดียว
หมายความว่ายืนตัวตรงแล้วก็คือ move อย่างนี้ก็คือไปอย่างนี้
ใช่ ยกขาแล้วก็ถีบถีบอ่านั่นแหละถีบขาไปตรงๆโอเค อันนี้ก็เป็นการ warm up เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะไปเล่น
โอเคเหงื่อเริ่มออกแล้วค่ะแมน
อ่าดีเลยเนี่ยต้องร่างกายอุ่นๆนิดนึงแล้วก็ข้อต่อให้มันแบบไหลลื่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
<laughs> โอเค ค่ะ ไปเลยเลยค่ะ
ไปครับเครื่องนี้เรียกว่า Smith Machine
อืม
อ่าชื่อเท่นิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆมัน safety ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเวลาเล่นอกเนี่ยก็คือเราท่านี้ที่เรียกว่า
ค่ะ
bench press
อือหือ
นะนะครับคือท่า king ของการเล่นอกเลยท่านี้เราจะเล่นแบบ flat ก็คือนอนเรียบ
นอนเรียบ
นะครับโอเค
โอเค
ศอกเฉียงลงอ่าประมาณสามสิบ
อือหือ
องศาตรงนี้นะครับถ้าเรากางมากเกินไปเนี่ยมันจะไปโดนไหล่แล้วก็เวลาจับบาร์เนี่ยจุดสังเกตก็คือเราเฉียงศอกลงแล้วใช่ไหมข้อมือกับข้อศอกตรงนี้ตรงกันเวลาเราดันบาร์ครับดันขึ้นอย่างนี้
กี่ ค่ะ อือหือ
นะครับ แล้วก็ลงตั้งฉาก ดันขึ้นอ่า แล้วเวลาเก็บก็คือหมุนมือ
โอเค โอเค
วางเก็บเวลาเราต้านแรงโน้มถ่วงอ่ะหายใจออก
ค่ะ
อ่าแบบนี้
โอเคพี่ฝึกหายใจไปกับแมนด้วยเลย
อ่านะครับนี่กันเป็นมรณานุสติอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> โอเค โอเคเมื่อไหร่เรายกขึ้นก็คือเราต้องหายใจออกถูกไหม
โอเค
ยังไงนะคะ
ไปอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่มันอ่าเริ่มแรกถูกต้องกลับผิดแล้วนะครับอ่าเรามือ
<laughs>
ข้อศอกอ่ากับหัวไหล่เราเฉียงลงนิดหน่อยอย่างนี้ถูกต้อง
อืม อ่าฮะ
นะครับและจุดสังเกตก็คือข้อศอกกับข้อมือตรงนี้ตรงกัน
โอเค
นะครับเพื่ออันนี้เป็นคานเฉยๆเพื่อส่งแรงไปถึงกล้ามเนื้อหน้าอก
อือฮึ
นะครับเวลาพี่นุชดันก็คือดันมือยืดตรงเลยแล้วก็หมุนข้อมือนิดนึงเพื่อปลดบาร์ออกป่ะผม
โอเค
safe อยู่ไม่ต้องกลัวบาร์มีน้ำหนักนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ดันขึ้นนะครับเนี่ยหายใจออกถูกต้องลงหายใจเข้าอ่าอันนี้เราแอชหลังก็คือแอนหลังขึ้นได้นิดนึงสะบักตรงนี้ติดนั่นแหละ
โอเคโอเค <laughs> ขอหอบก่อนนะคะแมนท่าท่าเมื่อกี้ก็คือหอบดักมากแต่ก็คือถือว่าโดนทุก step ที่แมนบอกเลยอ่ะงั้นท่าถัดไปพี่พร้อมแล้วแมน
โอเค อ่ะอันนี้เขาเรียกว่า shoulder press นะครับ เมื่อกี้เราเล่นอกไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวเรามาไหล่บ้างนะครับเราก็เริ่มจากดัมเบลนะครับเดี๋ยวเอาพี่นุชดัมเบลลูกห้าสิบ
ค่ะ อ่ามาไหล อืม ห้าสิบเลยเหรอ
นะ
<laughs> ขอขอสุดแป๊บหนึ่งเลยนะ <laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยวเอาเอาลูกเล็กแล้วกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่นุชใช้ลูกเล็กๆแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูฟอร์มห้าปอนด์
ห้าโลนี่คือห้าปอนด์ประมาณห้าโลได้ไหมคะ
อ่าอันนี้ ประมาณสองโลกว่า
สองโลกว่า
อ่าอันนี้ใจชื้นแล้วสองโลกว่านะครับ
<laughs>
bench press เมื่อกี้ที่เราเล่นก็คือเราต้องตั้งมือนะครับให้ตรงแล้วก็เห็นไหมศอกเราจะเฉียงไปข้างหน้าเราจะปกติเวลา
อือหือ
shoulder press เนี่ยหลายคนชอบเล่นอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่าอ่าพี่ก็เป็น
มันจะไปติด จะไปติดข้อที่หัวไหล่แล้วก็อาจเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายก็คือดันมาข้างหน้านิดนึง
ค่ะ โอเค
เนี่ยประมาณเนี่ยสามสิบองศาเฉียงมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ข้อมือเห็นไหมข้อมือตรงเราจะไม่งออย่างนี้ไม่ลงแบบนี้ข้อมือตรง
อือหือ ก็คือมือข้อมือตรง
ใช่ครับแล้วก็หลังติดเบาะไว้ฟอร์มเราจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราดันก็คือเมื่อกี้พี่นุชเรียนรู้ไปแล้วการหายใจนะครับต้านแรงโน้มถ่วงหายใจออก
ๆให้ได้
นะ เกร็งหัวไหล่นะครับต้านลงเห็นไหมน้ำหนักน้อยๆก็สามารถออกกำลังกายให้โดนได้นะครับเนี่ยดันขึ้น
โอเค
ตรงนะครับ
อือหือ
feel ก็คือเนี่ยหัวไหล่ยืดที่สุด
อ่า
แล้วก็ใช้หัวไหล่เกร็งดันขึ้นสุดหายใจออก
อืม ได้
อ่านะครับอันนี้เหยียบพื้นไว้เลยพี่นุ้ยไม่ต้องอ่ะโอเคตรงนั้นนะครับกับข้อมือตรงกันอันนี้คือคานเพื่อที่จะส่งแรงมาถึงหัวไหล่เนี่ยจริงๆพี่นุชเกร็งตรงนี้ก็เกร็งหัวไหล่ละ
อ่าโอเค ค่ะ อ่าใช่
ถูกไหมเนี่ยคือฟอร์มที่ถูกอ่ะเฉียงมาข้างหน้านิดนึงเวลาเล่นก็คือการหดหัวไหล่
ค่ะ อืม โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็เกร็งดันขึ้นตรงเนี่ยเวลาเวลาดันเนี่ยพี่นุชดันเฉียงออกอย่างนี้อันนี้ไม่ถูกเพราะว่าเราจะรับแรงเยอะเกินไปเวลาดันเห็นไหมเราต้องตรงน้ำหนักลงตรงลงอย่างเดียวอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ลงมาให้สุดเลยเนี่ยยืดหัวไหล่ให้สุดนะครับศอกต้องไม่เปลี่ยนศอกอยู่ที่เดิม
โอ้ โอ้ อ่า โอ
ดันขึ้นตร้งไป เชิดอกหลังติดดันขึ้นตรง
อืม
โอเค ฟอร์มนี้นะ ฟอร์มนี้นะ ยืดปุ๊บ โอเค ผมเริ่มปล่อยมือแล้วนะ เกร็งลงขึ้นหายใจ คือเราหาสามารถหาน้ำหนักที่เราเล่นประมาณ สิบสอง ที โอเค พักก่อนก็ได้ครับ
เฮ้อ
สิบสอง ที สิบห้าที
เหนื่อยมาก
แล้วเราหมดแรงได้ เราเล่นประมาณ
ค่ะ
สี่ เซต นี้ก็ได้ สามถึงสี่ เซต
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือ shoulder press ด้วยดัมเบล
โอเค
แต่พี่นุ้ยจะรู้สึกไหมว่ามันยากกว่า
ใช
เมื่อกี้ เพราะว่ามันต้อง
่
control เพราะว่าดัม
ทุกอย่างหมดเลย
ดัมเบลเป็นสามมิติเลยป่ะ อ่ามันอาจจะคว่ำได้
จริง
อาจจะเฉียงได้อาจจะมันก็อาจจะเล่นยากกว่านะครับ
จริง ถูก
อันนี้ก็คือเวลาเราเล่น free weight เราอาจจะเล่นหลังๆสำหรับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แนะนำ
อ่าฮะ
อันนี้ก็ไปเล่นเครื่องก่อนดีกว่า
ค่ะ อ่าเครื่องก็จะง่ายกว่าจริงๆค่ะท่านผู้ชม
อ่า เพื่อให้เปรียบเพื่อให้เปรียบเทียบกัน อ่า
ค่ะง่ายกว่าสังเกตไหมคะว่าอยู่ที่เครื่องอะค่ะมือไม่มีสั่นเลยดัมเบลอย่างนี้เลยค่ะคือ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 อย่างนี้เลยค่ะเห็นเห็นความสั่นไหมคะเห็นความสั่นไหมคะ
นะครับ อ่าเพราะนั้นผมยกคนเดียวเลย <laughs> โอเค
<laughs> โอเค
ไปครับ
ไปค่ะโอเคแม่หลังจากที่แมนสอนท่าพี่นุ้ยมาหลายท่ามากๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโดนมันแบบมันเจ็บมันเออมันใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พี่มีคำถามที่ยังค้างคาใจอยู่นิดเดียวเองแมนว่า
โอเคครับ โอเค
มันต้องเล่นกี่เซตหรอแล้วก็หนักขนาดไหนมันถึงจะถึงอ่ะมันถึงจะโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม โอเค คำถามนี้จริงๆก็หลายคนก็ถามเนาะแต่จริงๆมันคือค่อนข้างวาไรตี้หรือว่าหลากหลายมากเลย
อ่า
หลายคนก็ชอบเล่นหนัก
อืม
หลายคนก็ชอบเล่นเบาเล่นหนักจำนวนน้อย
ครับ
เล่นเบาจำนวนมาก
อืม
โอ้โห มันเยอะแยะ ต้องอยู่ที่โปรแกรมที่เราออกแบบด้วยส่วนหนึ่ง คือมันเล่นยังไงก็ได้แหละอยู่ที่สไตล์ที่เราชอบ
อื ม
แต่ทำให้กล้ามเนื้อมันเขาเรียกว่า failure ก็คือถึงจุดที่มันแบบล้าเต็มที่อ่ะ
อ่า
ถ้าไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยกล้ามเนื้อก็พัฒนาได้เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะเล่นหนัก ไม่ว่าเราจะเล่นเบานะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยยกไปสองทีอ้า fail ละอ่ามันก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs>
คือเราต้องรู้สึกกล้ามเนื้อที่มันแบบเมื่อยจริงๆล้าจริงๆแบบอ่ะโอเคเราอีกสองทีเราน่าจะยกไม่ไหวแล้ว อันนั้นน่ะก็คือจุดที่มันเหมาะสมสำหรับการที่เราจะ
อ่า เหมาะสม
work out
โอเคแล้วคือแบบมันต้องแบบขั้นต่ำคือเซตสองเซตไหม
จริงๆมันมันหลากหลายมากเลย หลายคนก็เล่นแค่แบบสองเซตสามเซตอย่างนี้เนาะ หลายคนก็เล่นห้าเซตหกเซต
ค่ะ
จุดที่เราอยากจะพากล้ามเนื้อเราไปก็คือกล้ามเนื้อเราล้า
อืม
อ่านะครับ เราก็ต้องหาน้ำหนักที่เหมาะสม หาสไตล์ที่ที่เราชอบ
อืม
อย่างผมเองเนี่ยถ้ายกหนักมากก็เกิดอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ย
อือฮึ
ยกต่อไม่ได้ในอาทิตย์ต่อไป
ค่ะ
ผมก็เลี่ยงการยกหนักมาก ผมก็ถอดน้ำหนักลงมาเบาลงหน่อยนะครับ
อ่า
แต่ใช้จำนวนเซตที่มากขึ้น อย่างเช่นแบบว่าในเซตหนึ่งเราอาจจะยก
อ่า
ยี่สิบ ที เราอาจจะยกสิบห้า
ค่ะ
ทีก็มีหลายคนยก
ค่ะ
แปด ทีก็มีนะ
อ่า
อ่า เราอาจจะยกเนี่ยคือหนึ่งเซต หลายคนอาจจะยกแค่เนี้ยบวกสามเซตสามรอบ
อ๋อ
อ่า ก็คือเขาเรียกว่า rep กับเซต
ค่ะ ค่ะ
อ่า อาจจะ ยี่สิบ rep ห้ารอบบางคนก็เป็นอย่างนี้
อืม
แต่ใช้น้ำหนักเบา
ใช่แล้วความเชื่ออีกนิดนึงอ่ะมันจะมีแบบเคยได้ยินความเชื่อมาที่แบบว่าถ้าวันนี้เจ็บตรงนี้แล้วอ่ะต้องเล่นซ้ำมันถึงจะใช่มันถึงจะอีกก่ล้ามเนื้อตรงเนี้ยถูกฉีกขาดแล้วมันถึงจะแบบ
โอเค อา โอเค
Firm ขึ้น firm ขึ้นน่ะนึกออกไหม
ทฤษฎีนิดนึงไหมอ่าโอเคจริงๆอ่ะกล้ามเนื้อเราอ่ะเวลาเราเข้ายิมเนี่ยเราไม่ได้กล้ามใหญ่ในยิมนะ
อ่านิดนึงนิดนึงแล้วกัน ค่ะ
ในยิมเนี่ยเราทำให้กล้ามเนื้อเราถูกกระตุ้นกระตุ้นอะไรเพื่อให้แบบว่าเส้นใยเล็กๆของเรามันฉีกขาดเพื่ออะไรเพื่อที่ร่างกายเราได้รู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้มันถูกใช้งานเวลาซ่อมแซมครั้งใหม่เนี่ยก็ต้องทำให้มันแข็งแรงขึ้นนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราปวดเมื่อยอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกนะครับแต่ว่าเราต้องซ้ำขนาดไหนเนี่ยคือตามทฤษฎีหลักการแล้วประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงกล้ามเนื้อมันจะ
อืม โอเค
recovery เรียบร้อยแล้วนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงก็ประมาณสองวันกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งได้นะครับในเชิงปฏิบัติก็อาจจะแบบเฮ้ยโอเคเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเล่นในรอบต่อไปเราก็เล่นได้
โอเค
นั่นแหละครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามบาดเจ็บอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่แมนบอกเลยเนาะคือลองดูร่างกายว่าแบบไหวไม่ไหว
นี้น่าจะเป็นคำถามสำหรับคนใหม่ๆอ่ะที่กำลังเล่นว่าฟิต
อ่ะ
โอ้โหแบบเจ็บซ้ำอ่านะครับผมเห็นอย่างเงี้ยไม่เกินเดือนหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่ เรียบร้อย
นะครับก็หายไปแล้ว
<laughs> อยากถามแมนเลยว่าท่าไหนออกไปท่าเดียวเนี่ยได้ทั้งส่วนของร่างกายเลย
โอเคพี่หนุชน่าจะไปอ่านสำหรับคนที่เริ่มเข้ายิมมาใช่ไหม <laughs> โอเคคือมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมแน่นอนก็คือเวลาเรา work out สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าการที่เราจะลดไขมันหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องอย่างที่พี่นุชบอกเนาะมันต้องประกอบด้วยเรื่องการกินเรื่องโภชนาการด้วยอีกส่วนหนึ่งนะไม่ใช่เราแบบมาออกกำลังกายแล้วก็โหเราออกกำลังกายไปแล้วจริงๆเนี่ยเวลาเราอยู่ในยิมเนี่ยอย่างผมเล่นหนักๆเนี่ยสามสี่ร้อยแคลเองที่เผาผลาญไป
ค่ะ อืมอืม โหแค่สามสี่ร้อยแคล
อ่า
กิน
กินอะไรเนี่ย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนี่คือเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ <laughs> ต้องกิน เออ กินถ้าเราจะเผาผลาญพลังงานเยอะๆท่าไหนที่ใช้ใช้บ้างก็คือกล้ามเนื้อที่มีส่วนขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายมันก็ใช้พลังงานเยอะอย่างเช่นขานั่นเอง
ค่ะ อืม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  อ่า อ่า
อ่าเวลาเราเล่นขาเนี่ยมันก็ใช้พลังงานได้เยอะ
ค่ะ
นะครับมันก็เผาผลาญเยอะอย่างเช่นพวกท่า squat leg press หรืออะไรที่เราใช้กล้ามเนื้อขา
ถ้านะคะใครที่มีระยะเวลาที่เร่งรีบนะคะแล้วต้องการหุ่นที่
โอเค
fit firm เร็วๆนะคะเมื่อกี้โค้ชแมนก็ได้บอกไปแล้วเนอะว่าก็คือสำหรับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเองก็คือท่า squat เนี่ยน่าจะช่วยเผาผลาญได้มากที่สุดถ้าขาเรียวเล็กก็สามารถส่งผลทำให้ส่วนอื่นๆเนี่ยถูกเผาผลาญพลังงานได้เร็วมากขึ้นด้วย
โอเค อ่าก็ใช้พลังงานเยอะแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่า ได้เลยค่ะโอเคค่ะแมนหลังจากที่เราเนี่ยก็ทำกิจกรรมกันอย่างมาหนักหน่วงแล้วเนาะ
นะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวช่วงถัดไปเราจะพาแมนไปกินของอร่อยๆกัน
โอเค
เพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆคนก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะได้รู้จักแม่นะคะว่าวันนี้แจกเด็กอ้วนที่แบบตุ้ยนุยเป็นร้อยโลนะคะ
ดีเลย
มาเป็นร่างทองได้แบบนี้เราเราไปคุยกันต่อดีกว่าค่ะ
โอเคไปกินกัน
ไปกินเลย
นะครับ
เมื่อกี้เราก็ไปเหนื่อยกันมาพอสมควรแล้วเนาะเราก็มานั่งแบบ
อ่าพอได้เนาะเมื่อกี้พอได้
เออพอได้พอได้เราก็ได้แบบเพิ่มพลังจากอาหารอร่อยๆแล้วก็จิบชายามบ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะถามหน่อยสิ
อ่า โอเคครับ
จากอดีตเด็กอ้วนร้อยโลอ่ะมาสู่ร่างแบบที่แบบแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็ได้เป็นนักเพาะกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอะผมเป็นเขาเรียกว่าเด็กอ้วนมาก่อน เกิดในครอบครัวคนจีน enjoy กับการกินมากๆเลย เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ของที่บ้าน
ค่ะ
เด็กๆจำได้ว่าแบบเวลาไปร้านหมูเต๊ะเนี่ย
ค่ะ
ผมกินคนหนึ่งนี่แบบสี่สิบไม้ห้าสิบไม้
จริงเหรอ
แบบแบบหยิบรูดหยิบรูดอย่างเงี้ยเออตั้งแต่ตรงนั้นก็คือน้ำหนักแบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ตัวเลขบนบนตาชั่งร้อยสิบ
ว้าว
อ่าแล้วก็ไม่ชั่งอีกละ
คือจากเด็กอ้วนอ่ะทำไมอยู่ดีถึงมีจุดเปลี่ยนอยากจะแบบดูแลตัวเอง
ต้องเล่าอย่างนี้คุณพ่อผมอ่ะก็แน่นอนน้ำหนักเขาเยอะมาตั้งนานแล้วแล้วเขาก็มีโรคอ่าโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความอ้วนก็คือแบบเบาหวานความดันโรคไตอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอ่ะโอเคลูกอ้วนได้ที่ละ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ก็เลยพาลูกไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะตอนนั้นก็จำได้ประมาณมมต้นข้ามมปลายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ไปตรวจคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยยินดีด้วยกำลังจะเป็นเบาหวานแล้ว
สตาร์ทเบาโหจริงเหรอ
อ่า
มีภาวะเบาหวานตั้งแต่เด็กโห
ใช่ จริงๆมีมาตั้งนานแล้วแหละมั้งแต่เพิ่งไปตรวจอ่าก็ไม่ตรวจก็ไม่รู้ไง <laughs> นะครับก็เพิ่งไปตรวจก็เลยรู้นะครับ
เอาไม่ไม่รู้อ่าเพิ่งค่ะ อืมอืมอ่ะก็จริงก็จริงอืม เพราะฉะนั้นน่ะโรคแบบนี้ค่ะไม่จำเป็นที่ต้องเกิดกับผู้ใหญ่นะคะแต่ภาวะในเด็กอ้วนนะปัจจุบันน่ะก็มีมากขึ้นมาจากการกินแบบไม่ถูกต้องในการตามหลักโภชนาการด้วยนะคะแล้วก็กินตามใจปากโอเค
ครับ อ่า ตามใจปากนะ ครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อ่ะ
เราเห็นคุณพ่อแล้วคือเราก็คงไม่ได้อยากดำเนินตามรอยคุณพ่อทั้งหมดนะครับก็คือเราก็เริ่มหาวิธีแล้วในการลดน้ำหนักก็คือได้ยินวิธีการหนึ่งมาเขาเรียกว่ากินโปรตีนรู้จักโปรตีนก็คือ
ค่ะ อ่าอ่า
ก็คือไก่
อ่าโอเคโปรตีนไก่โปรตีนไข่
โอเค อ๋อก็ไก่อย่างเดียวเลยผมไม่มีใครอ่าผมไม่ไม่ไม่ผมแบบด้วนด้วน
ไก่อย่างเดียวเลย ไม่มีไข่ด้วยกินไก่ล้วนๆเลยเหรอ อกไก่ทั้งสามมือไหมอะ
ถูกต้อง อ๋อก็กินตลอดทั้งวันเลย
พี่ถามเลยดิว่าตอนนั้นน่ะลด ทั้งหมดไปได้กี่โลจากการกินไก่อย่างเดียวสามมื้อ
อืม
เลยใช้ระยะเวลากี่กี่เดือนกี่ปีดีวะ
โอเค ผมตอนนั้นร้อยสิบใช่ไหมก็คือที่เห็นตัวเลขแล้วกันนะครับแต่ว่าลดมาจนแบบว่าลดสุดอะประมาณ
อ่ะ อ่ะ
หกสิบเก้า
สี่สิบโลทุกคนคะอยากให้ตั้งสตินิดนึงนะคะสี่สิบโลกินไก่สามมื้อไหวไหม พี่ไม่ไหว
ระยะเวลามันก็ปิดเทอมใหญ่ปิดเทอมนึงอ่ะ
อ่าอ่าอ่าก็สามเดือน
อ่าก็เออประมาณสามเดือนสามเดือนกว่ามั้งนะครับ
อืมอืมอืม แล้วถามหน่อยดีแล้วไก่ล้วนๆแบบเนี้ยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรต่อร่างกายหรอ
ก็ ก็คือถ้าเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนะเอาแน่นอนมันบรรลุเป้าหมายแบบว่ายิ่งยวดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ก็เกือบก็สี่สิบโลอ่ะ
แต่มัน มันมีอย่างอื่นตามมาเต็มหมดเลยตอนกลางคืนอ่ะปกติเวลาเราแบบปวดห้องน้ำตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำเนี่ยผมก็แบบเป็นลม
ค่ะ ค่ะ
เออแบบว่าลุกขึ้นมาแบบลุกเร็วๆเนี่ยก็เป็นลมวูบไปลงไปเลย
เออ โห
แล้วก็ต้องมานั่งพักแป๊บหนึ่งบนโซฟาแบบเฮ้ยนั่งพักอ่ะก็หายก็ไปปุ๊บอย่างเงี้ยเออแล้วก็
อืมอืม
อันนี้คือทรายอย่างแรกๆหลักๆคือที่สังเกตได้เลยคือตัวเหลือง
อืม
อ่าที่เขาเรียกว่าแบบดีซ่าน
อ่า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 
คือผมนี่เหลืองแบบเหลืองอ๋อยเลยคือแบบว่ามือผมอะถ้าแบบ กำอย่างเงี้ยกำปกติเวลาเด็กๆเขาจะเล่นกำให้ให้เลือดมันออกใช่ไหมโอ้ผมแบบเหมือนเหลืองจนแบบไม่มีไม่มีชีวิตอะอยู่ในนั้นแล้วอะเออ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่มันก็จะมันก็แบบอย่างเงี้ย เข้าใจเพราะว่าปกติอย่างเงี้ยสุขภาพที่ดีอะค่ะก็ต้องเช็คว่าแบบเนี่ยมีเลือดฝ่ามือแบบเลือดฝาดไหมหน้านี่คือชมพูองชมพูไหมไม่ใช่แบบขาวซีดแบบกระดาษ
มีเลือดฝาดอ่า ใช่ คือ คือเพื่อนตบยังไม่มีเลือดฝาดขึ้นหน้าเลย
จริงดิ
<laughs> เราทำไม่ค่อยถูกวิธีเท่าไหร่ก็คือเรียกว่าผิดเลยแล้วกันจากเดิมคือจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคอ้วนใช่ไหมแต่ตอนนี้เราไม่อ้วนแล้วจะเป็นโรคใหม่เกี่ยวกับโรคเลือด
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ใช่ โรคใหม่ โอ้โห หนักกว่าเดิมนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> หนักกว่าเดิมก็คือตอนนั้นก็คือแบบเม็ดเลือดแดงตัวเล็กอ่าเคยได้ยินไหม
เม็ดเลือดแดงตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ผมก็แบบเอ๊ะมันคืออะไรวะคือมันขาดสารอาหารน่ะ
อืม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 
แล้วเม็ดเลือดแดงมันก็ต้องการสารอาหารในการแบบถูกไหมมันก็เลยแบบ
เหมือนมันลีนไปกับเราด้วย
เออมันแบบมันไม่แข็งแรงอะพูดง่ายๆเออเราตัวเล็กมัน
อ่ามันไม่แข็งแรงมันไม่แข็ง ใช่ใช่
นะครับนั่นแหละมันก็ไม่แข็งแรงแล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับในสุขภาพคือผมบริจาคเลือดไม่ได้เลยนะตอนนั้น
ค่ะ อืมเพราะค่าเลือดเกล็ดค่าเลือดต่ำอือหือ
ก็คือใช่ ใช่ครับ ก็จนไปจนถึงแบบโอ้โหต้องแก้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยมานานมากเลย
โห
แล้วก็ แน่นอนคือเวลาเราลดเร็วจนเกินไปผิวหนังเราก็จะไม่ได้ firm หรืออะไรเนี่ยจริงผมแบบ
อ่าอ่ามันก็จะเหี่ยวถูกไหม
นี่ผมดึงดึงมาแบบลูฟี่รู้จักลูฟี่ไหม
ราชาโจรสลัดน่ะ คือชา
มนุษย์ยางยืดนี่ผมนี่ใช่ไหม
เฮ้ย
นะ
มันคือ side effect จากตอนนั้นที่ลดผิดวิธี
อ่าใช่ ถูกถูกเนี่ยบ้ามันติดตัวมาจนทุกวันนี้เลยอะ
ลดน้ำหนักอ่ะมันมีหลายวิธีมากนะคะแต่ลดน้ำหนักผิดวิธีมันก็มีหลายวิธีเช่นกันแล้วบางทีเนี่ยเราเลือกวิธีที่ผิดมันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพเราณปัจจุบันได้ด้วยอืม
ใช่ ถูก ถูกเพราะจริงๆเราลดน้ำหนักมาเพื่อการแบบดูแลสุขภาพเรา
จริงจริง
ก็เริ่มศึกษาเพิ่มมากขึ้นว่าเฮ้ยไอ้วิธีวิธีการที่มันถูกต้องจริงๆมันคืออะไรเงี้ย
อือหือ อืมอืมอืม
ก็เริ่มไปเรียนเกี่ยวกับพวก nutrition เรื่องโภชนาการต่างๆแล้วก็เข้ายิม
อืม ใช่อ่า
อ่าเราก็เลยชื่นชอบในการที่แบบว่าเล่นยิม
อ่า
สร้างกล้ามเนื้อ
นอกเหนือจากที่แมนอ่ะกินไก่แล้วแมนได้ไปศึกษาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเนาะมีวิธีการไหนบ้างที่แมนใช้ในการดูแลตัวเองลดน้ำหนักในช่วงนั้นอีกไหม
ครับ ผมว่า ไอ เอฟ น่าจะมาก่อนเล่าให้ฟังงี้คือผมทำตอนนั้นมันมีช่วงอดใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต้องมีช่วงกินก็เลยทำแบบ hardcore ที่สุดก็คือยี่สามหนึ่งกินมื้อเดียวต่อวันน่ะ
ยี่สิบสามเนี่ยไม่กินแต่กินแค่หนึ่งชั่วโมงโห
กินแค่แบบ
สาย hardcore จริงอ่ะ
กินมื้อเดียวดีกว่าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเพราะผมกินเร็ว <laughs> แต่ว่าในมื้อเดียวเราด้วยด้วยเราออกกำลังกายด้วยคือมันกินต้องกินเยอะมากอ่ะแล้วมันกินไม่ไหว
อ่าอ่าอ่า ใช่ อืมก็จริง
นะครับอันในมุมอันนี้อย่างแรกเนาะอันที่สองก็คือผมเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับเอ่อกระเพาะ
ครับ
อ่าเพราะมันอดนานๆแล้วมันก็เนี่ยก็เป็นโรคกระเพาะตามมาผมก็แบบทำไปไม่นานแหละ
จริง อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วก็เลิก
แล้วก็เลิกแล้วถัดไปอ่ะใช้วิธีงานไหน
เพราะว่า ก็คือคีโต
อ่า
อ่าหลายคนก็ไปโตบ้างไม่โตบ้างนะครับก็คือคีโตก็แล้วเกริ่นคร่าวๆก็คือมันก็คือวิธีการที่เราอยากจะใช้ไขมันให้มันเยอะขึ้นเราก็เลยลดคาร์โบไฮเดรตคือหรือไม่กินเลยผลลัพธ์อ่ะมันไม่ได้คุ้มค่าที่เราจะทำมันเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่าผมเป็น
<laughs> ใช่ใช่ อืมอืมอืม อืม Carb lover มา
carb lover อ่าชอบกินแป้งนะครับแป้งเนี่ยขนมปังนู่นนี่อะไรอ่าชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละก็เลยมันไม่ใช่วิธีการที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับเรา
เห็นไหม อืมอืม อืมอืมอืมแต่ดูเท่าที่ฟังมาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะกินไก่ทั้งหมดสามมื้อ
นะครับ อืม
ไอ เอฟ นะคะคีโต สุดไหมคะ สุดทุกเรื่องจริงๆเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะที่ฟังแมนมาทั้งหมดทุกๆสไตล์เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูก มันอยู่ที่ว่าวันนี้ค่ะ เราทำแต่ละสไตล์เนี่ยให้มันเหมาะสมกับสุขภาพเราที่สุด เพราะว่าน้ำหนักมันอาจจะไม่ใช่ผลลัพธ์ทั้งหมด แต่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอะค่ะมันคือเมื่อเราลดน้ำหนักไปแล้วนะคะ น้ำหนักที่ลดไปมันคือไขมันไหมหรือมันคือกล้ามเนื้อ แล้วมันคือส่งผลต่อสุขภาพเราในระยะยาวไหมต่างหาก แล้ววันนี้สไตล์ไหนทำให้แมนแบบสามารถค้นพบตัวเองได้ แล้วเป็นร่างแบบนี้ได้ได้รางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคผมอะเน้นความยั่งยืนมากกว่า
อืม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 พี่เห็นด้วย
นะครับไม่ใช่แบบว่าทำแป๊บเดียวต้องมาทำใหม่
แล้วแมนมาเจอ community นี้ได้ยังไงครับ
โอเคมีโมเดลลิ่งชวนเข้ามา
เอ้ยไม่ธรรมดาทุกเรื่องเลยนะเราเนี่ย
<laughs> เอาจริงๆไม่ใช่หรอก ครับก็ก็คือเพื่อนเพราะว่าโอเคเราก็อยู่ในสายนี้มาตลอดนะอย่างที่บอกมันขนาดกับชีวิตมาตลอดเนาะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเราชอบเรื่องนี้เราน่าจะ
อือหือ เออก็จริง อืม
happy กับ community นี้เพราะว่าเป็น community ของคนที่แบบดูแลตัวเองอ่านะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องอื่นๆไปพร้อมๆกัน
อืมอืมอืม อืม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  แล้วแมนประทับใจ community นี้อะไรบ้างคะ
โอ้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นในการดูแลตัวเองคือนักกีฬาเนาะเรื่องการกินเรื่องการอะไรพวกนี้มันยุ่งยากกับชีวิต
อืมอืมอืม ก็จริง
มากๆอยู่แล้วอะโอ้โหต้องมาเตรียมอาหารนู่นนี่อะไรแต่เช้าแต่พอเข้ามาใน
ใช่
community นี้มันก็มีเรื่องที่ทำให้ทำให้ชีวิตตรงเนี้ยมันง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นเออ อันนี้จริง
อ่า
อันนี้ต้องตบเข่าเลยว่าจริง
นะครับก็แบบโอ้โหไม่ต้องไปแบบตื่นเช้าแหกขี้ตาตื่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็มันก็แบบง่ายนะครับมันก็ทำให้เราถึงเป้าหมายของเราได้ได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วกันนักกีฬานะเรื่องการซ้อมและการออกกำลังกายผมว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก
ใช่ อืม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 
แต่เรื่องการกินนี่แหละทำให้เราง่ายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริงจริงจริงเพราะถ้าย้อนกลับไปอย่างเงี้ยออกกำลังกายถึงก็ต้องถึงถูกปะ
แล้วอะ ครับ
หลับพักผ่อนให้เพียงพอก็ต้องถึงถูกไหมคะ
ใช่ใช่ต้องตื่นมาทำอาหารอีกอะไรอีกอะไรเงี้ย
โอ้โห หลักแบบโภชนาการสารอาหารก็ต้องถึง แล้วถ้าตกมาตายคำว่าสารอาหารไม่ครบนี่คือโอ้โห
ใช่ครับ อืม ใช่
ทุกอย่างนี่พังเลยอืม
จริงๆมันก็คือสามเรื่องอะพื้นฐานเบสิกเหมือนเดิมเลยใช่ครับ
ใช่ จริงจริง ใช่ใช่
นั่นแหละ
แมนมี passion อะไรอะพี่อยากรู้มากเลยอันนี้ใส่ใจสุดๆพาตัวเองอะไปแบบ มีกล้ามขนาดต้องไปแข่งขันเพาะกาย
<laughs> ชอบความลำบากไหม
เข้าความลำบาก
ไม่ใช่ได้เริ่มเป็นคล้ายๆกับว่าอินฟลูเอนเซอร์
อืมอืมอืม
อ่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการดูแลรูปร่างอย่างเงี้ยเนาะเราไลฟ์เราเจอคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าแบบเฮ้ยเราก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าว่าเราแบบหุ่นดีอ่ะเราก็เลยไปแข่งขันเวทีแรกที่ผมแข่งเนี่ยก็คือเป็น พี ซี เอ เนาะเป็นสมาพันธ์นะ
ค่ะ
พี ซี เอ แล้วก็ประเทศไทยผมก็ไปแข่งกับ อ่าคนทั่วไปเลยได้รางวัล
ได้รางวัล
อ่าเวทีแรกได้รางวัลเลยนี่นะครับก็
ว้าวไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดา
นะ ก็
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เวทีแรกได้รางวัลที่สามเลย
ครับ
แล้วพอใจหรือยังกับรางวัลแรกที่ได้
โอเคพี่นุชว่าผมพอ
ดูจากหุ่นแล้วก็ไม่น่านะ
พอขึ้นเวทีแล้วลงมาปุ๊บ
อืม
โอ้มันยังไม่ทองเว้ยอ่า
เออมันยังไม่ทองมันแค่ทองแดงโอ้ไหมมันแค่ทองแดง
ก็เลย อ่าก็อยากจะ อยากจะมีเหรียญทองนะนะครับก็เลย
โอเค
ไปต่อเวทีปีล่าสุดละกันนะครับก็เป็นเวทีที่พิเศษด้วยก็คือเป็นเวทีที่เรียกว่า
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
natural natural ก็คือธรรมชาติเนาะอย่างที่ผมเกริ่นไป
อ่า
ตอนก่อนหน้านั้นปกติเวลาสายการแข่งขันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัวช่วยอื่นๆที่เข้ามาแต่เวทีเนี่ยเป็นพิเศษ
อืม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  อืม
สำหรับที่นักกีฬาที่ไม่ได้ใช้สารกระตุ้นหรือใช้ตัวช่วยใดๆเราไปแข่งเวทีแรกมาแล้วกับคนที่เขาใช้แต่เราก็แบบเอ้ยพอพอฟัดพอเหวี่ยงแต่เวทีนี้น่าจะเป็นเวทีของเราก็เลยแข่งขัน
ค่ะ อืม โอเค เป็นเวทีที่ natural คือไม่มีอ่าธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติ กินไก่ในป่าอะไรเงี้ย
โอ้ ไม่ใช่
อาศัยความถึกความอึดแล้วก็ความอดทนเนี่ยตอนที่ผมแข่งเนี่ย
ว้าวอะไรอย่างเงี้ย
ผมเปอร์เซ็นต์ fat เนาะในร่างกายผมอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์
คู
ก็คือแต่เราใช้เรื่องพื้นฐานนี่แหละเรื่องการกินการออกกำลังกายเรื่องการพักผ่อนแต่ว่าเราต้องคูณสิบเข้าไป
อืม ค่ะ โห
ก็คือแบบมันต้องโอเคมีการชั่งตวงวัดเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายมีโปรแกรมที่เหมาะสมวันนี้เราเล่นอะไรบ้างเล่นท่าอะไรบ้างเรื่องการพักผ่อนเราต้องพักผ่อนยังไงให้ให้มันมีประสิทธิภาพอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ่า อืมอืม ค่ะ
นอกจากคูณสิบแล้วเราก็คูณระยะเวลาเข้าไป
อืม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 
มันต้องใช้เวลาครับ
อืมอืมอืมจริง
เรื่องพวกนี้คือแบบเราจะรีบร้อนทำมันแบบเอ้ยเราอยากจะได้หุ่นแบบนี้ไปในเดือนหน้าเลยอย่างเงี้ยก็บอกเลยว่ามันเป็นไปได้ยากเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆใช่ครับนั่นแหละมันเลยอยู่กับมันได้นาน
พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอ่า เพิ่งได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจากเวที
ครับ
พี ซี เอ Thailand แล้วแบบแบบ
ครับ
Natural ด้วยนะ เพราะมันมีหลากหลายเวทีถูกไหมคะ
ครับ
ไปต่อไหม ยังมี passion ไปต่ออีกไหมอ่า
อ่ามันก็มันอย่างที่บอกมันมีอีกอีกหลายขั้นเนาะ
โอเค
ก็มันก็ยังมีเส้นทางที่ยังอยากไปต่ออยู่แล้วกัน
ยังไปต่ออยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามนะคะ
นะครับ นะฝากติดตามด้วยว่าเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ
เออฝากติดตาม ในรางวัลถัดไป
<laughs> แล้วมันถัดไปสาธุ
โอเค แล้วก็มาถึงช่วงสำคัญที่สุดของรายการ นั่นก็คือช่วงเขาดาวน์น้ำหนักสูงสุด
หนึ่งร้อยสิบ
ปัจจุบัน
เจ็ดสิบเจ็ด
ลดไปทั้งหมด
สามสิบสามกิโล
เย้ ทีมงานเขาดาวเลยนะคะตึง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  แมนมาทั้งทีนะ ทางรายการก็มีของที่ระลึกมาให้แมนด้วยนะคะ
โอเค อกไก่
ไม่ใช่ <laughs> ตึงโป๊ะเลยค่ะ ทีมงานขอเลย
จุ๊บโอ้โห
โอ้โห เสื้อพันโลค่ะ โอเค ก่อนจากกันนะ ก็อยากให้แมนฝากถึงคนทางบ้านนะคะ ที่ดูในวันนี้
เรื่องหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไม่สามารถ ฝากคนอื่นทำได้ด้วย
ครับ
คือการดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างของตัวเองถูกป่ะมันฝากใครทำไม่ได้เลยนะในเรื่องนี้นะครับดังนั้นน่ะก็อยากให้ทุกคนน่ะเริ่มต้น
อืม ถูก จริง อืม
ในการที่เราจะดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างของตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับก่อนที่มันจะ
สายเกินไป
สายเกินไปนั่นแหละครับก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับลุยเลย
ลุยเลยค่ะแม่แม่คุยกัน เย้แล้วก็ฝากให้ทุกคนนะคะ
เย้
ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะอ๋ออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ฝากอะไรดีๆนะคะ อยากให้พวกเราทำรายการอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ พวกเรานะคะ รายการพันโล NoFat ยินดีทำให้ทุกคนค่ะ ขอขอบคุณนะคะ สถานที่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ให้รายการเรานะคะมาถ่ายทำในวันนี้ นั่นคือคาเฟ่อ่างตีนะคะ ที่อยู่ในซอยโชคชัยสี่นะคะ ซอยสามสิบเก้า ง่ายๆมากเลยค่ะ ตรงเข้ามานะคะ จุดสังเกตง่ายๆ คืออยู่ใกล้ๆกับตำหนักพระแม่กวนอิมค่ะ ที่นี่นะคะมีครบทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เบเกอรี่นะคะ แล้วก็ข้าวด้วยนะคะ การันตีค่ะว่าทุกอย่างอร่อยทั้งหมดเลยเพราะนุชได้ชิมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย Young Solution